ทุกคนดูซอสที่มันฉ่ำเคลือบอยู่กับตัวไก่นั้นสิ มันดูน่ากินเนาะ คือแบบ โอ้ยน้ำลายสอแล้ว เริ่มต้นนะจ๊ะก็คือเราเริ่มกันที่หั่นผักก่อนเลย เราจะใช้เป็นบรอกโคลี เราจะหั่นอย่างนี้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งหัว เพราะว่าเออถ้าใช้ทั้งหัวมันจะเยอะไปแล้วเรากินไม่หมด อันนี้ก็คือหั่นเท่าที่จำนวนคนกินเลย สี่คน นิดๆหน่อยๆ แบบไม่เยอะมาก แล้วเราก็มาหั่นให้มันแบบเล็กลงไปอีก เพราะว่าไม่งั้นมันจะใหญ่เกินไป ทำให้ตอนกินก็แบบเออกินลำบากไปหน่อย เราไม่ชอบที่มันใหญ่ๆ หลังจากนั้นก็คือตั้งเตาจ้ะให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่บรอกโคลีของเราลงไปในถ้วยเลย ต้มไปสักพักจนมันเดือดก็เอาบรอกโคลีขึ้นจากน้ำได้ เพราะว่าเราจะไม่ต้มนานมากนะตัวบรอกโคลีเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะแบบนิ่มเกิน บรอกโคลีมันต้องแบบกรอบๆนิดนึง ไม่นิ่มเละจนเกินไป อ๋อ ตัวช่วยคืออย่าลืมใส่เกลือตอนต้มด้วยนะ ก็จะช่วยทำให้ผักมีรสชาติขึ้นมาหน่อย ดึงความหวานออกมาได้เยอะขึ้น นี่หน้าตาน้องคือแบบสีสันดูน่ากินเวอร์ แล้วก็ถัดมาก็คือลวกเส้นเลยนะจ๊ะ ถ้าใครลวกบะหมี่เหมือนเราอะแนะนำนะ อย่าลืมล้างแป้งออกก่อนที่จะมาลวกเส้นนะจ๊ะ ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะว่าถ้าลืมเนี่ย แป้งมันจะติดกันเป็นก้อน ทำให้แบบมันไม่สุกทั่วทั้งหมดอะแล้วก็หลังจากที่ลวกเสร็จก็คือเอาน้องเนี่ยมาน็อกน้ำเย็นเพื่อให้เส้นมันไม่สุกไปกว่านี้ละ แล้วก็แบบว่ามันจะได้ไม่ติดกันด้วย เพราะว่าเรายังจะต้องทำไก่อีกเนาะ แล้วก็เอาน้องเนี่ยไปคลุกกับซอสเทริยากิที่เราทำไว้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นมันติดแทนน้ำมันไปเลย ขั้นตอนถัดมาก็คือการเตรียมไก่ ซึ่งตามจริงมันอาจจะแบบไม่ต้องเตรียมอะไรมากมาย ถ้าใครซื้อแบบสำเร็จที่เขาเลาะกระดูกมาให้แล้วอะ แต่อันนี้ก็คือซื้อแบบที่มันเป็นร้านในตลาดนัดอะ คือให้เขาเลาะกระดูกแล้วเว้ย แต่แบบเหมือนเขาเลาะกระดูกแบบพูดไงดีอะ เหมือนเขาเลาะกระดูกแบบใช้วิธีการสับกระดูกออกไปโดยที่แบบไม่ได้ใช้วิธีการเลาะอะ แล้วพอมันเป็นวิธีการสับกระดูกแบบนั้นอะ มันทำให้มันยังเหลือเศษกระดูกอยู่อะ แล้วแบบมันเลาะออกยากกว่าเดิมไปอีก เพราะว่ามันเป็นเศษชิ้นเล็กๆแล้วอะ นึกออกปะ เนี่ยเราก็ต้องมานั่งเลาะเศษกระดูกออก ด้วยความยากเย็น <laughs> คือแบบ มันเลาะออกยากจริง สุดท้ายก็เลยอาจจะต้องแบบว่าเออหั่นหั่นให้แบบมันติดเนื้อออกไปหน่อย เพื่อที่เราจะเอาเศษกระดูกออกไป เพราะว่าถ้ามันเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ๆอ่ะเราอาจจะ ทำทั้งๆที่มีกระดูกไปเลยก็ได้ มันก็จะมาเลาะง่ายกว่าตอนที่เนื้อไก่มันสุกแล้วนึกออกใช่ปะแต่ทีเนี้ยคือมันสับมาแล้วอะแล้วแบบมันเป็นเศษชิ้นเล็กๆๆๆอะถ้าเรา ย่างไก่คลุกซอสอะไรเรียบร้อยแล้วเราต้องมาเลาะหากระดูกทีหลังอะมันลำบากแถมมันเสี่ยงกับคนกินด้วยที่แบบว่า อาจจะแบบไม่รู้ว่ามีกระดูกเนี้ยทำให้แบบกัดไปแล้วก็กึกโดนกระดูกฟันแตกหรือไม่ก็แบบกลืนกระดูกลงท้องเพราะงั้นก็เลยจบที่การทุลักทุเลในการ เลาะเศษกระดูกออกค่ะ ลูบๆคลำๆเป็นแบบเหมือนหาก้างปลาแซลมอนเวอร์แต่แบบเลาะยากนะ เข้าครัวไม่มีครั้งไหนเลยนะคะที่จะไม่มีคำว่าทุลักทุเล เลาะเสร็จก็เอาไปวางรวมกัน อ่ะแล้วก็ บางชิ้นก็แบบเออมีดมันไปได้จริงๆเพราะว่ามัน กระดูกเศษกระดูกมันหลบมันซ่อนอยู่เงี้ยก็แบบมือดึงไปเลยจ้า ง่ายดีแล้วก็วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรมีดไม่คมเลย งงมากคือแบบ หั่นอะไรก็แบบเหมือนหั่นไม่เข้าอ่ะขนาดแบบลับมีดแล้วนะ ก็แบบ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ อ่ะหลังจากที่เราเลาะกระดูกอะไรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราก็เอาน้องเนี่ยไปลงกระทะได้เลยโดยที่เราจะหั่นด้านหนังลงก่อนแล้วด้วยความที่มันเป็นกระทะเทฟลอนเนาะ คือถ้าใครเป็นกระทะแบบใบบัวอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบใส่น้ำมันไปหน่อยเพื่อให้น้องไม่ติดกระทะแต่อันนี้แบบเออมันก็จะไม่ติดกระทะ แล้วก็จะเอาน้ำมันจากตัวหนังไก่เนี่ยให้มันแบบใช้ในการจี่ไก่ไปด้วย หลังจากที่มันสุกในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะเอาซอสเทริยากิเนี่ยมาใส่เพื่อคลุกเคล้า กับตัวไก่ให้มันเข้าเนื้อ และที่สำคัญก็คือเราใส่ตัว ซอสเผ็ด ซอสมาม่าเผ็ดเกาหลีอะซองดำๆอะที่คุ้นหูคุ้นตากัน คือมันเหลือติดบ้านพอดีแบบก้นขวดละก็เลยแบบอ่ะใส่ไปให้หมดเลยแล้วกัน อีกอย่าง บ้านนี้ก็เป็นบ้านที่แบบ ชอบกินอะไรที่มันแซ่บๆอะ เทริยากิมันแบบจะออกไปทางหวานใช่ไหมล่ะ เราก็เลยเออตัดสินใจเอาซอสดำที่เหลือเนี่ยมาใช้ด้วยไปเลย เพราะว่า เออมันน่าจะนัวขึ้น แบบเผ็ดๆหวานๆอะไรเงี้ย คลุกเคล้า น้องไก่วนไปจ้ะ เพราะว่า ต้องคอยคนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่อะไร ซอสมันจะไหม้ได้ ถ้าเราแบบ ไม่ไม่คลุกมันเลย นี่นะ ก็คือ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องมาลงวางไว้ที่เขียง เอ๊ะ และที่สำคัญเขียงคืออาจจะเห็นว่าเราใช้เขียงเดิมนะ แต่คือล้างแล้วนะทุกคนแบบ มันไม่ใช่เขียงที่เปื้อนไก่ดิบนะทุกคน คือล้างแล้ว ไม่ต้องกังวลเด้อทุกคน แล้วก็ทำการหั่นน้องให้มันเป็นชิ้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 นไปเลย เพื่อที่ เวลาคนมากินก็จะได้แบบตักง่ายๆ ตักเส้นตักผักแล้วก็ตักไก่เท่าที่ต้องการใส่จานตัวเองได้เลย เราก็จะหั่นไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่จานแยกไว้ ดูความนุ่มของไก่นั่นสิ คือแบบมันดูน่ากินมากเลยนะทุกคน ผลพวงจากการที่ไถฟีดแล้วเจอแต่คลิปทำไก่เทริยากิจนแบบหิวอะ หิวจนต้องแบบเออมาทำเถอะ มาทำสักมื้อเถอะ อันนี้คือแบบหั่นไปโดนตรงหนังแล้วแบบหนังมีดบะคม เอาไหมไม่ไม่เอาแล้วกัน เจ๊แดนนี่นะจ๊ะผลงาน final ของเราก็คือ กินกับเส้นบะหมี่ไก่แล้วก็ใส่บรอกโคลีเข้าไปประดับน้องให้ดูแบบน่ากินขึ้น มีสีเขียวแล้วก็แบบเออภาพมันจะดูน่ากินขึ้น ลองกันซิเป็นไง คือแบบเอาตามจริงก็รู้สึกว่าแบบ ถ้าใครที่ชอบรสชาติหวานๆเผ็ดๆอ่ะก็น่าจะโอเคเลยนะกับรสชาตินี้แต่ อาจจะแต่อาจจะต้องเพิ่มความเค็มให้น้องไปสักหน่อยเพราะว่า ในนี้คือ ขาดรสเค็มไปนิดนึง